ตอนที่ 3 รักครั้งเก่า กว่าฟ้าลดาจะถูกปล่อยตัวออกจากห้องน้ำ ก็ต้องตามใจเขาจนแข้งขาสั่น เลิกกินยาดีไหม อินทักขณะมองเธอกินยาแผงเดิมที่กินทุกวัน ทำไมล่ะคะ คุณไม่อยากมีลูกกับผมเหรอ น่าแปลกใจตลอด3 ปีเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้สักครั้ง เธอรู้จักยาคุมแผงแรกในชีวิตก็เพราะเขา จู่ๆถูกถามเรื่องลูก เธอทำตัวไม่ถูก เด็กจะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้น สนใจข้อเสนอของผมไหม ฟ้าแล้วแต่คุณค่ะ อย่างเธอมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ งั้นกินคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายก็แล้วกัน อินดึงแผงยาในมือเธอหย่อนลงถังขยะ หิวไหมคะ มีบ้าง เมื่อกี้ใช้แรงกับคุณไปเยอะเลย อินยิ้มกรุ้มกริ่มจนอีกคนหน้าแดง ป้าดวงคงเข้านอนแล้ว ฟ้าจะลงไปดูในครัวให้คุณรอสักครู่นะคะ อินพยักหน้า พอฟ้าลดาพ้นจากประตูห้อง เขาหยิบโทรศัพท์ กดเข้าโปรแกรมแชทสั่งงาน หลังลูกน้องคนสนิทตอบรับ เขาจัดการลบทุกข้อความทิ้งทันที เอ้าพี่ฟ้ายังไม่นอนเหรอ แอเรียลเพิ่งเข้าบ้านเจอกับฟ้าลดาพอดี พี่ลงมาหาอะไรให้คุณอินทานน่ะ สนใจไหม ก็ดีเหมือนกัน เมื่อหัวค่ำผมกินไปนิดเดียวเอง ฟ้าลดารู้ว่านิดเดียวของเขาก็ต้องมีข้าวขาหมูหน้ามหาวิทยาลัยสักจาน แอเรียลเคยเหมามาเลี้ยงคนที่บ้านตั้งแต่เข้าไปเรียนที่นั่นใหม่ๆ สเต็กไก่ได้ไหม ป้าดวงหมักเอาไว้แล้ว 15 นาทีเสร็จ คนถามก้มๆเงยๆอยู่หน้าตู้เย็น เอาครับ กินไก่ก็ดีเหมือนกัน เมื่อค่ำเพิ่งกินหมู คนฟังยิ้มว่าเธอเดาไม่ผิดจริงด้วย จะไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไร ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่ฟ้าดีกว่า ตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่ค่อยได้เจอกับฟ้าลดา เพราะต้องเอาเวลาไปทุ่มกับการเรียนและกิจกรรม ไม่รู้ว่าระหว่างเธอกับพ่อเป็นอย่างไรบ้าง เผลอแป๊บเดียวพี่ฟ้าอยู่บ้านผมมา3 ปีแล้ว ไวเนอะ อืม เธอหันหลังคีบไก่ใส่เตาอบ คนมีความสุขเวลามักผ่านไปเร็ว แต่สำหรับเธอ ไม่ใช่ ว่าแต่เรียนเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม พี่ว่าจะถามนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที พอเขาเลิกเรียนกลับถึงบ้านก็เป็นเวลาที่เธอต้องปรนนิบัติอิน สนุกดีครับ นี่ผมแอบพ่อเข้าชมรมดนตรีด้วยนะ ทำไมต้องแอบด้วยล่ะ คุณอินไม่ชอบเหรอ เธอรู้แค่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ตั้งใจเรียน และไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่เคยเห็นอินขัดใจลูกสักครั้ง ไม่หรอกครับ พ่อแค่อยากให้ผมเรียนแต่วิชาที่มีประโยชน์กับธุรกิจของพ่อมากกว่า ถ้าไม่เสียการเรียนพี่ว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย ดีซะอีกถือว่าได้ผ่อนคลายใช้ดนตรีบำบัด นั่นไง ใช่ไหมล่ะ คนแก่อย่างพ่อจะไปเข้าใจอะไร สู้สาวๆอย่างพี่ฟ้าไม่ได้ ค่อยคุยกันเข้าใจหน่อย ฟ้าลดาหัวเราะชอบใจ ตลอด3 ปีในบ้านหลังนี้ ก็มีแต่แอเรียลนี่แหละ ที่พอจะทำให้เธอยิ้มได้ คุยกันเพลินจนเครื่องอบส่งเสียงว่าเนื้อไก่ที่ใส่ไว้สุกแล้ว เนื้อชิ้นใหญ่ถูกจัดลงจานสวยมีผักวาง เธอรู้ว่าแอเรียลไม่กินหรอก ใส่ไปอย่างนั้น เผื่อเขาจะเผลอจิ้มเข้าปากบ้าง แล้วหันไปหั่นไก่อีกชิ้นลงในโถผัก คลุกกับน้ำสลัด รสชาติที่อินโปรดปราน หันกลับมาอีกครั้งก็ต้องตกใจ เมื่อไก่พร้อมผักสีเขียวในจานใหญ่ของแอเรียลหายเรียบไปแล้ว นี่เธอกินหรือเททิ้งเนี่ย ไหนว่ากินมาบ้างแล้วไง แหมก็ของมันอร่อย พี่ฟ้าทำอร่อยที่สุด ขนาดผักยังอร่อยเลย แอเรียลหัวเราะชอบใจ ไปชมป้าดวงเถอะ ป้าดวงเป็นคนหมัก พี่แค่เอาเข้าเตาเฉยๆ นั่นแหละ ผมไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ขอบคุณสำหรับมื้อดึกครับ ฟ้าลดายิ้มกว้าง ยกจานของแอเรียลวางลงอ่าง ก่อนจะอุ้มโถสลัดแนบอก ถอนหายใจเล็กน้อย ดูท่าเธอจะได้อาบน้ำอีกรอบ ทำไมลงไปนานจัง อินกำลังขมักเขม้นกับหน้าจอโน้ตบุ๊กบนโต๊ะมุมหนึ่งของห้อง เจอแอเรียลพอดีเลยทำให้อีกจานค่ะ เธอตอบพร้อมกับวางโถสลัดลงบนโต๊ะ ถอดเสื้อคลุมออก ปลดสายเดี่ยวของชุดนอนให้ร่วงจากไหล่ อินพับโน้ตบุ๊กเก็บใส่ลิ้นชัก กวาดสิ่งของไม่ได้ใช้งานลงไปพร้อมกัน คุณทำให้สลัดของผมน่ากินขึ้นเยอะเลย อินค่อยๆไล่งับตามตัวไปเรื่อยๆ ได้ผักบ้างเนื้อบ้าง ถ้าคำไหนได้ผัก เขากลืน คำไหนได้เนื้อ เขาดูด จนจานใบสวยเป็นรอยแดงไปทั่ว อินหยิบผ้าสะอาดผืนใหม่พับเป็นทบไปจรดบนริมฝีปากเล็ก ฟ้าลดาอ้าปากกัดไว้แน่น คงได้เวลาแล้ว ตื่นขึ้นอีกครั้งในเช้าวันใหม่ พบว่าตัวเองกลับมานอนอยู่บนเตียงตามปกติ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อินใช้งานเธอหนักจนถึงขั้นสลบ แต่3 ปีที่ผ่านมามันเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน พยุงเนื้อตัวเปลือยเปล่าขึ้น เห็นเงินปึกใหญ่ถูกวางไว้เหมือนเก่า เพื่อปลอบใจในความเอาแต่ใจของเขา ฟ้าลดาเก็บมันใส่กระเป๋าอย่างหวงแหน ราวกับว่านี่คือน้ำพักน้ำแรงของเธอ ผมไป1 สัปดาห์ อยากได้อะไรโทรหาได้ตลอด เวลาออกไปข้างนอกก็เอารถที่บ้านไปใช้ แต่ถ้าไม่อยากเหนื่อยจะให้คนขับรถพาไปก็ได้ ขอบคุณค่ะ ฟ้าลดาส่งยิ้มหวาน อินจูบเธอเนิ่นนานก่อนจะยอมขึ้นรถไปสนามบิน รอยยิ้มบนใบหน้าหายไปสิ้น เมื่อรถคันใหญ่วิ่งพ้นประตูคฤหาสน์ เธอรีบกลับขึ้นห้องหยิบโทรศัพท์ ฮัลโหลกาย พรุ่งนี้ฟ้าจะออกไปหานะ เธอใจสั่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคนรักที่หายหน้าไป2 ปีเต็มนับจากวันที่อินพามาที่นี่ แล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมา เธอยังรัก โหยหา มีความสุขมากกับเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ได้พูดคุย เธอแอบติดต่อกับกายมาตลอด1 ปีเพื่อทำเรื่องสำคัญ คุณฟ้าจะไปไหนครับ เดี๋ยวผมขับรถให้ คนขับรถของอินรีบวิ่งเข้ามาเมื่อเห็นฟ้าลดาแต่งตัวสวยเดินออกจากคฤหาสน์ ฟ้าจะไปทำผมค่ะ กว่าจะเสร็จใช้เวลานาน ฟ้าไม่อยากรบกวน ผมรอได้ครับ คุณอินสั่งไว้ว่าให้คอยรับใช้คุณฟ้า ฟ้าลดาพยักหน้าอย่างจำใจ ไม่อยากให้คนของอินสงสัย รถยุโรปคันใหญ่พาเธอออกจากบ้าน โดยไม่รู้ตัวว่าด้านหลังมีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันแอบตามประกบ อีก3 ชั่วโมงมารับตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเสร็จเร็วเดี๋ยวฟ้าโทรบอกอีกที ฟ้าลดาให้คนขับรถมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า ที่อินเคยพาเธอมาเสริมสวยเป็นประจำ รอจนรถคันใหญ่ขับไปลับตา กายอยู่ตรงไหน ฟ้าถึงแล้ว โอเค กำลังขึ้นไป ฟ้าลดารีบไปร้านอาหารแห่งหนึ่งด้วยใจคิดถึง ได้เจอกับกายครั้งล่าสุดเมื่อ4 เดือนก่อน ต้องรอให้อินไปต่างประเทศ เธอถึงจะมีโอกาสขอออกจากบ้าน ร้านอาหารจีนชื่อดังมีห้องส่วนตัวถูกเลือกเป็นสถานที่นัดพบ กาย น้ำเสียงและสายตาบ่งบอกว่าเธอคิดถึงเขามาก กายรับรู้ได้เป็นอย่างดี นั่งก่อนสิฟ้า แม้เป็นโต๊ะทรงกลมขนาด10ที่นั่ง แต่ฟ้าลดาเลือกนั่งเก้าอี้ตัวด้านข้างเพราะความคิดถึง กายพ่อของฟ้าเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยสบาย พักนี้ลุงอาจไอบ่อย กายยังกลัวว่าแกจะไอเรื้อรัง แล้วได้ไปหาหมอหรือเปล่า ชวนแล้ว แต่แกไม่ยอมไป บอกว่ากลัวเงินไม่พอใช้ กายหมดปัญญาก็ได้แต่ซื้อยาแก้ไอให้กิน ฟ้าลดาหน้าเครียดเกิดความกังวล รีบเปิดกระเป๋าหยิบซองกระดาษสีน้ำตาลยื่นให้ ฝากเอาเงินไปให้พ่อหน่อย ถ้าคุณอินไปต่างประเทศเมื่อไหร่ฟ้าจะเอามาให้อีก กายรับซองกระดาษมาเปิดดู ทำไมเยอะจัง ครั้งที่แล้วให้มาตั้ง300,000 นี่อีก200,000เพิ่งผ่านมาแค่4เดือนเอง คุณอินให้ฟ้าเอาไว้ใช้ช่วงที่เขาไม่อยู่ ได้เพิ่มจากเงินเดือนนิดหน่อย แต่ฟ้าไม่ค่อยได้ใช้หรอก จะว่าไปเขาก็เลี้ยงดูฟ้าดีนะ ให้ใช้แต่ของดีๆแพงๆทั้งนั้น ใจอ่อนกับเขาแล้วใช่ไหม ไม่ ฟ้าไม่เคยยึดติดหลงใหลกับของพวกนี้ ไม่ว่าจะเงินทองหรือเครื่องเพชรที่เขาให้ มันไม่สามารถทดแทนพ่อกับกายที่อยู่ในใจฟ้าได้ ถ้าเลือกได้ ก็อยากจะตายไปให้พ้นๆ เห็นฟ้าลดาทำหน้าเศร้า กายจับมือเธอไว้แน่น หนีไปด้วยกันไหม ถ้าจะต้องตาย ก็ไปตายเอาดาบหน้าไม่ดีกว่าหรอ ไปกับกายฟ้าก็จะได้เจอพ่อด้วยไง สายตาของฟ้าลดาแสดงความสับสน เธอไม่มีความกล้ามากพอที่จะหนี แม้ใจอยากหนีตั้งแต่วันแรก สุดสัปดาห์กายต้องกลับไปทำงาน ถ้าฟ้าตัดสินใจจะไปด้วยกัน กายจะเลื่อนวันเดินทางให้เร็วขึ้น มีฟ้าเป็นภาระกายจะลำบากหรือเปล่า เธอไม่เคยถามว่าที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตอย่างไร แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วคงไม่ได้สุขสบายนัก ถ้าฟ้าพร้อมลำบากไปด้วยกัน ไม่ว่ายากแค่ไหนกายก็เต็มใจ แต่ฟ้าไม่เหมือนเดิม เป็นผู้หญิงมือสอง เธอผ่านเรื่องบนเตียงมาหนักหน่วงถึง3ปี กายไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอก ฟ้าแค่โชคไม่ดีที่ต้องเจอเรื่องเลวร้าย ยังไงฟ้าก็เป็นที่สุดในใจของกายเสมอ ขอคิดดูก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งเร่งกัน ได้สิ แต่เรามีเวลาแค่สัปดาห์นี้ ถ้าพลาดก็อาจไม่ได้พบกันอีก ฟ้าลดาเข้าร้านทำผมหลังแยกจากอดีตคนรัก คิดหนักว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรดี ตอนที่ 4 ชายชู้ กาย ฟ้าตัดสินใจแล้ว ฟ้าอยากเจอพ่อ อีก2วันเจอกัน ได้ ฟ้าจะเอาไปด้วย ฟ้าลดาใจเต้นระทึก รอคอยที่จะได้เป็นอิสระ สูดลมหายใจลึกก่อนเปิดตู้เซฟ มีของที่อินให้ไว้มากมาย ชุดเครื่องเพชรหลักล้านถูกกวาดใส่ซองกระดาษ พร้อมทองรูปพรรณอีกหลายเส้น ยิ่งเอาติดตัวไปได้มาก กายกับพ่อก็ยิ่งสบาย กายเลื่อนวันเดินทางเร็วขึ้นเพื่อเธอ เธอจะทำทุกอย่างให้แนบเนียนที่สุด กว่าอินจะกลับ เธอก็คงไปไกลแล้ว ฟ้าลดาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ รอให้ถึงเวลานัด 11 โมงที่ร้านอาหารเดิม ต้องทำให้สำเร็จนะ ฟ้าลดาพูดกับตัวเองในกระจกระหว่างแต่งตัว คุณฟ้าจะไปไหนครับ วันนี้แต่งตัวทะมัดทะแมงเชียว คนขับรถรีบวิ่งมาเมื่อเห็นผู้หญิงของเจ้านายอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตแฟชั่น กางเกงยีนขายาวมีรอยขาดที่หน้าขา กับรองเท้าผ้าใบกำลังเดินออกจากคฤหาสน์ ฟ้าจะไปซื้อของที่ห้างค่ะ อ๋อ งั้นขึ้นรถเลยครับคุณฟ้า ฟ้าลดายิ้มรับ คาดเดาไว้แล้วจึงเก็บอาการได้ดี ถึงร้านอาหารกายยังไม่มา โทรหาหลายรอบติดต่อไม่ได้ เกิดเป็นความเครียด ร้อนรน ไม่อยากผิดหวังที่จะได้เป็นอิสระ จนกระทั่งชั่วโมงที่ 3 โทรศัพท์ดังจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ลังเล แต่ที่สุดก็รับสาย ฟ้า นี่กายเอง กาย อยู่ที่ไหน ฟ้าเป็นห่วงมากเลย ทำไมป่านนี้ยังไม่มา โทรไปหาก็ไม่ติด อย่าเพิ่งถาม ตอนนี้ฟ้ารีบลงมาทางด้านหลังห้าง ใช้ลิฟต์ขนของนะ กายจอดรถรออยู่ ฟ้าลดารับคำแล้วรีบทำตามที่ชายหนุ่มบอก ลงมาถึงก็เห็นรถกระบะกลางเก่ากลางใหม่จอดอยู่ กายโบกมือเรียกขึ้นรถ กาย เดี๋ยวค่อยคุยนะฟ้า ว่าแต่เอาของมาหรือเปล่า อืม เอามาแล้ว ของมีค่าที่ขายได้กับพาสปอร์ต กายพยักหน้า รีบออกรถไม่พูดอีกแม้สักคำ ฟ้าลดาก็ไม่กล้าถาม รอยย่นที่หว่างคิ้วของอดีตคนรักทำให้เธอเป็นห่วงจับใจ จนเห็นว่าเขาเริ่มผ่อนคลายจึงเอ่ยปาก กายจะพาฟ้าไปที่ไหนหรอ อลัน เราจะข้ามไปฝั่งโน้นกัน ฟ้าลดาตกใจเล็กน้อย ไม่คิดว่าจะต้องหนีไปไกลถึงชายแดน แถมยังต้องข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน แล้วพ่อล่ะ ลุงอัดรออยู่แถวนั้น ไปถึงกายค่อยโทรนัดอีกที เราจะข้ามด่านพร้อมกัน ได้ยินที่เขาบอกเธอสบายใจขึ้น วางใจหลับตานอนเพราะเริ่มง่วง ตื่นอีกครั้งพบกับความมืดมิดบนถนนเส้นทางชนบท รถวิ่งไปเรื่อยๆ เริ่มเจอผู้คนบ้าง ผ่านสถานที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นตลาดในตอนกลางวัน เราต้องหาที่พักก่อน พรุ่งนี้เช้าด่านเปิดเราค่อยข้ามไป แล้วพ่อล่ะ ฟ้าลดาถามอีกครั้งด้วยความกังวล กลัวจะไม่ได้เจอพ่อ ได้ที่พักแล้วกายโทรหาลุงอัดให้นะ ไม่นานรถเลี้ยวเข้าตึกขนาดเล็กแห่งหนึ่ง ดูไม่ต่างจากโรงแรมม่านรูด เพียงแค่ไม่มีผ้าม่านปิดหน้าห้องเท่านั้น คืนนี้ต้องนอนแบบนี้ไปก่อน ฟ้าลดาพยักหน้าน้อยๆ ไม่สบายใจแต่พยายามไม่แสดงออก กายดูออก หยิบโทรศัพท์กดหาอรรถพล ยื่นให้เมื่อปลายสายกดรับ พ่อเหรอคะ พ่อเป็นยังไงบ้าง กายไปอาบน้ำ ปล่อยให้สองพ่อลูกคุยกัน ฟ้าลดาวางสาย กายก็อาบน้ำเสร็จพอดี ผ้าเช็ดตัวพันไว้หมิ่นเหม่รอบเอวสอบ ทำให้คนมองอดเขินไม่ได้ แม้จะผ่านการมีเซ็กส์กับอินมานับครั้งไม่ถ้วน ก็ใช่ว่าจะเคยเห็นรูปร่างเกือบเปลือยของชายอื่น ลุงอัดว่ายังไงบ้าง กายถามพร้อมกับขยี้ผ้าเช็ดผมเปียกจากการสระของตัวเอง พ่อบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ คืนนี้ให้อยู่กับกายก่อน อืม ฟ้าไปอาบน้ำสิ เขาเห็นเธอนิ่ง ดูออกทันทีว่าเขินจัดกับรูปร่างของเขา มีอะไร ฟ้าลดาหน้าแดงกว่าเก่า เมื่อเขาเข้ามาใกล้ กายคิดถึงฟ้ามากนะ เขาก้มจะจูบ แต่รับรู้ได้ถึงความเกร็งตัวของหญิงสาว ขอโทษที่วันนั้นอ่อนแอเกินไป ช่วยอะไรฟ้าไม่ได้เลย กายเจ็บใจตัวเองที่ต้องทิ้งฟ้าไว้กับคนแบบนั้น มันเกิดอะไรขึ้น กายหายไปไหนมา เขาถอนหายใจ ผู้ชายคนนั้นให้คนมาซ้อมกาย ขู่ว่าถ้ายังเห็นกายยุ่งกับฟ้าจะไม่ปล่อยไว้ กายใจเสาะเอง หนีตายมาถึงนี่ แล้วบังเอิญได้เจอกับลุงอัด ตลอดเวลา2 ปีกายรู้สึกผิดทุกวันที่ยอมปล่อยมือฟ้าง่ายๆ ขอโทษนะ มันเป็นกรรมของฟ้าไม่ใช่ความผิดของกาย ที่ทำให้เธอต้องทนอยู่กับอินด้วยความทรมานใจ กายยังรักฟ้าเหมือนเดิม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม นับจากนี้กายจะดูแลฟ้ากับพ่อเอง ฟ้าลดาตอบรับน้ำตาคลอปลาบปลื้มที่เขาไม่รังเกียจ มือใหญ่จับสาบเสื้อตัวสวยสะกิดกระดุมเม็ดแรกออก กาย เธอหยุดมือเขาไว้ ฟ้าไม่อยากเป็นของกายเหรอ ไม่ใช่ แต่ฟ้ารู้สึกไม่สบายใจ เธอเคยเสียดายที่ตัวเองตกเป็นของอิน ทั้งที่ควรจะได้มีความสุขกับคนรัก ควรได้เป็นของเขาก่อน แต่วันนี้กลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก อย่าคิดมาก คืนนี้กายขอให้ฟ้าคิดแต่เรื่องของเราได้ไหม อืม สิ้นสุดการรับคำ ชายหนุ่มรีบก้มลงบดปากนุ่มนิ่ม รุกก้าวจนเธอต้องถอยหลังล้มลงบนเตียง เราสร้างครอบครัวด้วยกันนะฟ้า กายรู้แล้วว่าเราไม่ควรปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ถ้าเราไม่อยากเสียใจภายหลัง กาย สายตาหม่นเศร้าของเขาทำให้เธอสงสารทั้งเขาและตัวเองจับใจ คืนนี้กายทำฟ้าเยอะๆสิ ชดเชยเวลาที่หายไปของเรา ชายหนุ่มยิ้มกริ่ม รีบขยับกายอีกครั้ง โรมรันอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ทั้งคู่มีความสุขร่วมกันจนฟ้าสาง ท่วงทำนองแห่งรักดำเนินต่อเนื่องอย่างแสนสุขใจ ได้พักผ่อนไม่นานก็ต้องเตรียมตัวออกเดินทาง กายรีบอาบน้ำเก็บของ ฟ้าลดาใส่ชุดเดิม เพราะไม่ได้เอาอะไรติดตัวมานอกจากของมีค่าและหนังสือเดินทาง กายส่งข้อความไปบอกลุงอัดแล้วว่าเราจะไปเจอกันที่หน้าด่าน รีบไปกันเถอะ ฟ้าลดาพยักหน้าแล้วรีบเดินตาม แต่พอเปิดประตูกลับต้องตกใจสุดขีด ผลัก โครม กรี๊ด กายหงายหลังล้มไม่เป็นท่า หลังถูกบานประตูอัดใส่หน้าเต็มๆ ฟ้าลดาลนลานถอยหลัง เมื่อเห็นใบหน้าถมึงทึงของอินเต็มสองตา กระทืบมัน อินสั่งลูกน้องโดยไม่หันไปมอง เอาแต่จ้องหน้าคนทรยศด้วยความเคียดแค้น เขารีบเปลี่ยนเที่ยวบินกลับก่อนกำหนด ทันทีที่ได้รับโทรศัพท์จากคนขับรถว่าเธอหายตัวไป ไม่นานคนที่สั่งให้สะกดรอยตามโทรมารายงานว่าหญิงสาวกำลังเดินทางออกจากกรุงเทพ ถึงสนามบินเขาเร่งเดินทางมาที่นี่ แต่ด้วยไม่ชำนาญเส้นทางรถเกิดอุบัติเหตุยางแตก ทำให้ล่าช้า แถมคนสะกดรอยตามฟ้าลดาเผลอคาดกันตอนจังหวะรถติดไฟแดง กว่าจะพบโรงแรมที่ทั้งคู่เข้าพัก ท้องฟ้ามีแสงสว่างพอดี คุณอิน มาที่นี่ได้ยังไง เธอถึงกับเข่าอ่อน กำหนดกลับของเขาคือเช้าวันพรุ่งนี้ ก็รีบมาจัดการผู้หญิงแพศยาอย่างเธอไง อินขบกรามแน่นเมื่อท่าทางหวาดกลัวของฟ้าลดาเปลี่ยนเป็นห่วงใยผู้ชายอีกคน อย่าทำเขา ฟ้าลดาตะโกนใส่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่กำลังรุมประเคนหมัด เท้า เข่า ศอก กายสลบยังไม่ทันได้สู้ เพี๊ยะ โอ๊ย อินตบฉาด ซ้ำยังกระชากเส้นผมจนฟ้าลดาหน้าหงาย มึงมานี่ จะตายอยู่แล้วยังห่วงชู้ เดี๋ยวมึงได้ตายคาตีนกูแน่ อินทั้งฉุดกระชากและดึงเส้นผมพาเธอไปถึงรถตู้ จับเหวี่ยงขึ้นรถอย่างแรง ประตูถูกปิด คนขับออกรถทันที หมดโอกาสได้เห็นผู้ชายที่รักอีกต่อไป <laughs> นายครับ นี่กระเป๋าของคุณฟ้า บอดี้การ์ดส่งกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงลิบลิ่วให้ อินเททุกอย่างออก ของข้างในทำให้เขาโกรธจนตัวสั่น หอบสมบัติผัวหนีตามชู้ เลี้ยงไม่เชื่อง เพี้ยะ ปึก แรงเหวี่ยงจากหลังมือฟาดใบหน้าสวยทำให้ศีรษะไปกระแทกกับกระจกรถ ฟ้าลดาสลบทันที